สวัสดีครับ ผมฟุก PindeakreezteTower ครับวิดีโอนี้ผมจะมาเล่นเกม Play Together ครับ ตามหาแร่ธารน้ำแข็ง ตอน 5 ครับ <laughs> โอเค เช่นเดิมครับก็ไม่มีอะไรพูดเยอะเนาะ โอเค เดินรอบๆดูดี <laughs> เดี๋ยวอุ้ยเจอข้างหลัง <laughs> ไม่ได้เจอข้างหน้าแต่เจอข้างหลัง <laughs> โอเค นั้นก้อนเล็กนี่ แล้วเจอตรงนู้นด้วย <laughs> หิน อ๋อโอเค หมดแล้ว <laughs> ไม่ตรงนู้นเมื่อกี้เนี่ยหมดแล้ว <laughs> เฮ้ยนี่ด้านขวาเจอสองอันนั้นนะ <laughs> เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงอีก ไหนอะไม่เห็น <laughs> อันก้อนเล็กอะเหรอ อันก้อนเล็กกันนั้นนะโอเค ไม่แน่ใจ <laughs> พูดเพื่ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไม่ฟุกเองอะไรฟุกเองนะพูดเพื่ออะไรก็ไม่รู้โอเคนู่นมีอันนึง อันก้อนเล็กเมื่อกี้นี้ไม่เอาหรอกไม่เป็นไร <laughs> โอเค นู่นอันนู้นอันนู้นอันนู้นนู้น อันนี้อันนี้นี่นี่ โอเค โอเคยืนรอเหมือนเดิม <laughs> คือไม่มีอะไรพูดเยอะจริงๆครับโอเคไม่พูดมากครับเจ็บคอ <laughs> อันก่อนเลย ไม่เอาเลย เฮ้ยเสียงนี่ด้านหลังนี่เองโอเค โอเค แถมแล้วกัน มันนี่ไงด้านหลัง <laughs> โอเค ก็จบแล้วครับสำหรับเกม Play Together ครับ ตามหาแร่ธารน้ำแข็งครับ ตอนที่ 5 ครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ ฟุก PindeakreezteTower ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ Goodbye see you again ขอบคุณครับ